เส้นเอ็นไขว้หน้าเริ่มต้นก่อนว่าเข่าเนี่ยมันมีเส้นเอ็นที่สำคัญอยู่หลักๆจริงๆเนี่ยประมาณ4เส้น นะครับเส้นเอ็นไขว้หน้าก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเป็นตัวที่ทำหน้าที่ให้ความมั่นคงกับตัวเข่า ไม่ให้มีการขยับเคลื่อนไหวหรือว่าบิดผิดล็อก ทำให้เข่ามันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติครับ ทีนี้คนเราเนี่ยปกติเวลาเดินทั่วไปในพื้นราบหรือว่าไม่ได้มีการเล่นกีฬาอะไรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเอ็นไขว้หน้าอาจจะไม่ได้มีความสำคัญนัก นะครับเพียงแต่ว่าในนักกีฬาที่มีการบิดการพลิกผมยกตัวอย่างกีฬาที่เราในประเทศไทยเล่นกันบ่อยๆก็คือเช่นบาสเกตบอล นะครับแบดมินตัน นะครับอะไรแบบนี้ที่มีการบิดการพลิกขาเนี่ยจะต้องใช้หน้าที่ของเส้นเอ็นไขว้หน้าค่อนข้างเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีความสำคัญในนักกีฬาพวกนี้ลักษณะ หรือว่าเรียกว่าอาการแสดงของเส้นเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดนะครับนะหลักการก็คือถ้าให้แปลกันแบบตามพจนานุกรมเรียกว่าเข่าทรุด นะครับมันจะเป็นการจังหวะที่เราบิดขาปุ๊บแล้วมันจะทรุดลงไปเลย นะครับซึ่งทำให้เราไม่สามารถเล่นกีฬาได้เต็มที่ นะครับอย่างเช่นในนักฟุตบอลเนี่ยสมมุติว่าเราจะบิดขาปุ๊บแล้วมันทรุดเราไม่สามารถยิง หรือว่าการสามารถเตะได้อย่างเต็มที่มันก็จะทำให้เราไม่สามารถเล่นได้นะครับคำถามที่มักจะชอบ มีคนไข้ถามบ่อยๆก็คือ ไม่ผ่าตัดได้ไหมถ้ามีการบาดเจ็บของเส้นเอ็นไขว้หน้านะครับนะก็ต้องแบ่งเป็น2อย่างนะครับหนึ่งเลยคือความคาดหวังของคนไข้นะครับถ้าสมมุติว่าคุณคาดหวังว่าคุณจะกลับไปเล่นกีฬาเช่นบาสเกตบอลนะครับฟุตบอลหรือว่าแบดมินตัน กลับไปอยากให้เล่นได้ใกล้เคียงกับก่อนเกิดการบาดเจ็บต้องตอบว่าคุณควรได้รับการผ่าตัดนะครับเพราะ ว่ามันกีฬาพวกนี้มันใช้ฟังก์ชันมันใช้หน้าที่ของเส้นเอ็นไขว้หน้ามาตรฐานการรักษาหลังๆเนี่ยก็เลยโน้มเอียงไปทางแนะนำให้ผ่าตัดซะมากกว่าครับผมการรักษาเส้นเอ็นไขว้หน้าเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการผ่าตัดอย่างเดียว มันถึงจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับการที่คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีจากการรักษาเนี่ยคุณจะต้องมีการ ปฏิบัติตัวมีการกายภาพบำบัดหลังผ่าตัดที่ถูกต้อง นะครับนะสุดท้ายแล้วคุณถึงจะสามารถกลับไปเล่นกีฬาได้ดีหรือว่ากลับไปเล่นกีฬาได้ใกล้เคียงกับที่คุณคาดหวังหรือว่าก่อนที่จะเกิดการบาดเจ็บ นะครับนะเพราะฉะนั้นผลการรักษาเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับการผ่าตัดอย่างเดียว ต้องขึ้นกับการทำกายภาพบำบัดขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดด้วย